สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ พี่น้อง มาพบกับเพียรในแนวทางลาวสตาร์กับลาวจำปาสักนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ 14 นะคะ เรามาสรุปผลของวันที่ 13 กันก่อนนะคะ วันนี้หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออภัยนะคะ 320 นะคะ ของลาวสตาร์เนาะ 20 มาอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า มาอยู่ในชุดตารางพารวยของเราเนาะ โอ้ย กาผิด ถ้าไปตัดเล่น 2 ตัว เพียรก็ย้ำทุกๆ คลิปนะคะ ว่าอย่าลืมในตารางพารวยของเราเนาะ ส่วน 23 ไปข้างหน้านะคะ 23 32 ไปข้างหน้าเนาะพี่น้อง วันนี้หลุด หลุด หลุด ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะ ส่วนถ้า 7 มา ถ้าเอา 7 มาตั้งนะคะ พี่น้อง หลุดหมดเลย หลุดหมดเลยนะคะ เข้าตัวเดียว 20 อยู่ในชุดตารางพารวย ส่วนตัวเด่นก็หลุดนะคะ ตัวรองก็หลุดนะคะ วันนี้ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปตามของวันที่ 14 กันนะคะ วันนี้ ไปจ้า เราไปตามของวันที่ 14 กันนะคะ พี่น้องจ้า ของวันที่ 13 ก็ต้องขอโทษขออภัยที่พี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ 14 นะคะ เดือน 3 ปี 64 นะคะ พี่น้องจ๋า ในแนวทางนะคะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ บวกลาวจำปาสักนะคะ ก็ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าเสียงเบายังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ล่อไม่อยู่นะคะ ไปจ้า วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องแตกสักวันละเนาะ สามตัวนี่ ตัวเด่นนะคะ เด่น เด่น 9 นะคะ พี่น้อง รอง 6 นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณตัวเลขนะคะ ก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ คำนวณไปตามหลักรายวันนะคะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ 9 กับ 6 นะคะ 2 4 2 กับ 4 5 3 1นะคะพี่น้องพี่น้องอย่าลืมนะคะในตารางพารวยของเราสามารถเอาไปจับได้นะคะไปจับได้เพราะว่าถ้าตัวที่เพียรเจาะมันเยอะเกินไปเนาะเพียรก็พยายามตัดนะคะแล้วก็ เพียรก็จะให้พี่น้องดูในตารางพารวยนะคะ ถ้าไม่ชื่นชอบตัวที่เพียรเจาะเนาะ เจาะ9เลยนะคะ90 91 92 93 94 61 62 63โฟกัสที่ตัวหนังสือนะคะพี่น้องที่ตัวเลขเนาะไม่ใช่ตัวหนังสือเนาะ64 65นะคะพี่น้อง ชุดกันนะคะ ชุดกัน ผลงานมาดีตลอดนะคะของลาวสตาร์นะคะผลงานมาดีตลอดเนาะมีของวันที่13นะคะที่หลุดเนาะ ชุดกันนะคะเพียงให้95นะคะ เท่ากับรูดแค่2ตัวนะคะถ้าเข้าก็เข้าถ้าไม่เข้าก็หลุดเลยนะคะพี่น้องจ๋า มันเป็นสูตรรวมเนาะพี่น้องเจาะแค่9กับ6แค่นั้นนะคะ9 6 9 7 9 8 9 9นะคะ ส่วน6ก็66นะคะโตนะคะ67 68 96มีแล้วเนาะพี่น้องเราก็กระโดดไปที่60เนาะพี่น้อง60 23และ24นะคะพี่น้อง แถมอีกตัวหนึ่งเนาะเผื่อมานะคะพี่น้องเพราะอยู่ในตารางพารวยของเราเนาะ พี่น้องสามารถที่จะไปจับ15ก็ได้นะคะ13ก็ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเพียรก็เจาะให้เท่านี้นะคะ เจาะเท่ากับเจาะแค่ 9 กับ 6 สายวิ่งสายรูดก็คือรูด 9 นะคะ เพียรก็รูดให้หมดเลยนะ คะ ถ้าจะตัดตัวไหนตัวหนึ่งตัวหนึ่งทิ้งก็กลัวจะมาเนาะพี่น้อง พี่น้องสายวิ่งสายรูดก็รูดตั้งแต่ 90 ไปถึง 99 นะคะ ส่วนตัวรอง 6 นะคะ ก็รูดตั้งแต่ 60 ถึง 69 นะคะ พี่น้อง ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เจาะบนล่างนะคะ ในชุด 2 ตัวเนาะ ส่วนชุด 3 ตัวนะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะยกขึ้นให้แคปหน้าจอนะคะ พี่น้อง เพียรเป็นสูตรรวมเลยนะคะทำเป็นสูตรรวมไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เจาะเป็นสูตรรวมเลยนะคะ เป็นคลิปคลิปเดียวเลยนะคะ พี่น้องสูตร มัดรวมเลยนะคะ ถ้าเข้าก็เข้าไม่เข้าก็หลุดเลยนะคะ พี่น้อง เนาะพี่น้อง ถ้าไม่ชอบให้ทำสูตรรวมทำคลิปสั้นๆก็ได้นะคะ แต่จะทำเป็น3คลิปเนาะ หรือพี่น้องจะชอบแบบเป็นสูตรมัดรวมเนาะ ชุด3ตัวนะคะ พี่น้อง ชุด3ตัวบนนะคะ เพียรก็ลองเจาะดูเนาะเผื่อแตกเนาะ ถ้าพี่น้องไม่ชื่นชอบก็ ไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าแต่2ตัวนะคะ เพราะว่า3ตัวโอกาสจะเข้าก็ยากนะคะ พี่น้องจ๋า ชุด3ตัวบนนะคะ3ตัวบนเนาะ เจาะเลยนะคะ ก็อยู่ในตารางของเราเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง อยู่ในตารางพารวยของเรารายวันเหมือนเดิมเนาะ5 9 2นะคะ3 6 4นะคะ ยังไม่ได้เน้นให้นะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะเน้นให้ทีหลังเนาะ1 9 5 1 2 4 1 6 2นะคะ1 6 3นะคะ5 3 6 6 9 2 9 2 4 3 5 9นะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้เนาะพี่น้องเนาะ เน้นชุด2ตัวก่อนนะคะ เด่น9รอง6นะคะ พี่น้อง สายวิ่งสายรูดเด่น9รอง6นะคะ พี่น้องถ้าตัวเด่นไม่มาตัวรองมาแน่ๆนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าทั้ง2ตัวก็หลุดเนาะพี่น้อง ชอบ 92 นะคะ 91 เนาะ 94 นะคะ 65 นะคะ 62 เนาะพี่น้อง 95 นะคะ 96 เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 ชุดนะคะ เอาแค่7ชุดเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่เพียรชอบนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะเลือกเอาได้เนาะ ถ้าถูกตาต้องใจเนาะ ส่วนชุด 3 ตัวนะคะพี่น้อง ชอบ 592 นะคะ 195 นะคะ 124 เนาะ 536 นะคะ 692 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมตัวกลับเนาะ เพียรก็เน้นย้ำทุกๆคลิปนะคะ อย่าลืมตัวกลับ สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณตัวเลขนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ พี่น้องจ๋า แคปหน้าจอไว้เนาะ เผื่อเอาไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีนะคะร่ำๆรวยๆเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ